สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับผมพามาที่ค่ายบางระจันครับบริเวณตรงนี้แหละครับที่เรียกว่ามีอุปกรณ์ที่เรียกว่าซิ่งสั่งลาหรือซิ่งเรียกว่าเอาเป็นว่าลาเข้าไปอยู่ในห้องขัง แก๊งซิ่งนั้นพลเอกอดุลแสงสิงแก้วครับได้เห็นอุปกรณ์ตัวนี้แล้วท่านพอใจอย่างมากที่พร้อมที่อยากจะสั่งเข้าไปในหน่วยงานของทางตำรวจนะครับเพื่อที่จะไปปราบแก๊งซิ่งนะฮะสำคัญที่สุดนั้นมันเรื่องของว่าถ้าหากว่าสั่งเข้าไปแล้วจะมีอันตรายอย่างไรบ้างหรือไม่อันตรายอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราคุยกับท่านพันตรีทรงพลเอี่ยมบุริศท่านเป็นประธานค่ายบางระจันที่เป็นเจ้าของต้นคิดเครื่องประดิษฐ์ตรงนี้ครับสวัสดีครับท่านพันตรีทรงพลครับ เรื่องของ
ครับ
ซิ่งสั่งลาเนี่ย
ใช่ฮะ
มีความเป็นมาอย่างไงฮะ
เอ่อตัวนี้เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นนะฮะ
ครับ
อีกประมาณ แปด ปีที่แล้วนะไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับเรื่องก็คือว่าตำรวจได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการโดนรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งชนเพราะกระโดดไปขวางไปจะจับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งก็อีกภาพหนึ่งก็คือเด็กแว้นเนี่ยโดนตำรวจเอาไม้ยาวๆไล่ตีระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้มบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตหรือพิการ
ครับ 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 อ๋อ ตรงนี้เป็นที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปเลยสองอย่างเนี่ยไม่ได้เลยครับคือ
ครับ
ทั้งเด็กและทั้งตำรวจจะเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการ
อืม
แก้ปัญหาสังคมแบบนี้ไม่ได้เพราะเด็กเขาไม่ใช่โจร
ครับ ครับ
นะฮะ
นะฮะลองไปดูนะครับว่าแก๊งซิ่งนั้นเป็นอย่างไรบ้างคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยมีรายงานพิเศษเรื่องนี้ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายถนนที่เป็น จุดรวมตัวของกลุ่มพวกนี้นะครับอย่างแยกชิดลมนะครับ ถนนเพชรบุรีนะครับตรงแยกอุรุพงษ์หรือพระรามหกถนนพระรามหกก็จะเป็นแยกตึกชัยโรงกรองน้ำนะครับ แม้กระทั่งถนนลาดปรารภตรงประตูน้ำหรือแม้กระทั่งรอบวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยจะมีกลุ่ม วัยรุ่นเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์รวมกลุ่มกันที ห้าคันหกคันสามคันห้าคันหกคันหาพวก ไล่ไปเรื่อยคันนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ในในลักษณะการรวมกลุ่มก็จะเป็นอย่างนี้สน.พญาไทเป็นพื้นที่ที่มีมีสถิติการรับแจ้งเหตุ สูงนะครับก็เลยต้องระดมกำลังกันหลายฝ่ายเข้ามาช่วยกัน ทำงานในลักษณะบูรณาการกำลังของทุกส่วนนะครับของโรงพัก นะครับเพราะอย่างสายตรวจเนี่ยเขามีสายตรวจกลางคืนอยู่แล้วนะครับจราจรเราก็จะลงมาช่วยในช่วงของคืนวันเสาร์ทุกสัปดาห์ นะครับรับผิดชอบกัน แล้วแต่มอบหมายภารกิจตามสถานการณ์การข่าวของแต่ละวัน
ครับตอนนี้ทางทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่มากับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเพื่อจะมารอสกัดจับเด็กแว้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมรอดูว่าคืนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มเด็กแว้นได้หรือไม่ครับ
นี่เอาเลยเอาเลยปิดเลยปิดเลยปิดเลยคันนี้ใช่แน่ปิดเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับตอนนี้ครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ออกไปดักเลยนะครับวนรถกลับมาแล้วครับคุณอังกูล ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีวนรถมีเด็กซ้อนรถนะอันตรายมากครับล้มล้ม ล้มไปแล้วครับคุณอังกูลวิ่งตามไปดูครับ โอ้โหตอนนี้อันตรายนะครับ ล้มเลยครับเลือดไหลเลยครับตอนนี้ ครับตอนนี้ครับจุดที่ที่เยาวชนที่หนีรถมานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามปิดกั้นแต่พยายามจะหนีครับชน ทำให้ล้มครับตอนนี้ อยากให้เป็นบทเรียนสอนคนไว้นะครับว่าการหนีเป็นผิดมากนะฮะ ถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะรุนแรงครับเป็นแบบนี้ครับ
โอ้ยเย็นเนี่ยเดี๋ยวไปช่องเจ็ดหมอชิดได้หลายตังค์
เมื่อกี้ทำไมถึงคิดจะหนีด่านครับ เมื่อกี้ทำไมถึงคิดจะหนีด่านครับ ตกใจหรือว่าไงครับ
ตกใจครับพี่
ตกใจ เป็นอย่างนี้แล้วกลับคราวหน้าจะมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย
ไม่ครับ
ที่แม่รู้ครับว่าออกมาตอนคืน
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
แล้วรถรถเป็นของใครครับเนี่ย
ฮะ
รถเป็นของใครครับ
รถของพี่ครับ
คราวหน้าไม่มีจะไม่มามาทำอีกแล้วนะ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือแผงที่ ขับรถจะหนีด่านเข้ามาแล้วมาชนนะฮะทำให้แผงเหล็กเนี่ยครับ ถึงกับงอนะครับรถเสียหลักล้มเลยครับตอนนี้ เจอเหตุนี้เกิดขึ้นมาบ่อยไหมครับที่มา ชนด่านชนด่านอะไรเงี้ย
ชนอย่างเดียวเลยคน
เพราะว่าความกลัวด้วยหรือว่าเพราะว่าเขามีหนีมาด้วยมีคดีมาติดตัวมาด้วย
ไม่มีคดีติดตัวหรอกคนพวกนี้มันพอเห็นตำรวจปุ๊บมันจะวิ่งเข้าชน
ชนเลย
ชนเลย ถ้าไม่มีแผงอะไรแย่
ครับ นี่ขนาดเป็นเหล็กเลยฮะยังงอเลยฮะ โหท่านผู้ชม อันตรายจริงกลุ่มที่มาขับขี่ขอเน้นย้ำเลยว่ามันอันตรายต่อชีวิตของตัวท่านเองนะฮะนะครับอย่างจากที่เห็นนะครับตอนนี้ในรถก็มีเหมือนจะมีการรู้จักกันด้วยนะครับแต่โดนจับกันคนละจุดนะฮะ ก็จะมีเหมือนกลุ่มเยาวชนเนี่ยเป็นแก๊งกันจริงๆด้วย และนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานการกวาดล้างของแก๊งรถซิ่งในทุกคืนวันเสาร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไท ซึ่งวันนี้สามารถตามจับได้ถึง ยี่สิบ คัน โดยจะนำผู้ก่อเหตุไปสืบเพื่อแยกคดีความตามความผิดต่อไป ส่วนผู้ก่อเหตุคนไหนที่ออกมาซิ่งรถตามท้องถนนจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยึดรถไว้ตามกฎหมายไม่ให้คืน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฝากถึงพ่อแม่ในการเอาใจใส่ไม่ให้ลูกหนีออกจากบ้านในเวลากลางคืน เพราะอาจจะถูกชักจูงเข้าแก๊งรถซิ่งได้โดยง่ายสรุปได้ว่าการหนีออกมาซิ่งรถบนท้องถนนของกลุ่มวัยรุ่นจึงเป็นสาเหตุให้เกิดความสูญเสียได้โดยเฉพาะกับตัวคุณเองและครอบครัว อังกุลตะวันวงถ่ายภาพอิทธิพลเอี่ยมเชยรายงาน
เห็นแก๊งซิ่งแล้วดูเหมือนว่าน่ากลัวจริงๆครับตำรวจเองก็มีความพยายามอยู่ ลักษณะของเครื่องที่ท่านผลิตเนี่ยเห็นรถแก๊งซิ่งอย่างที่ภาพที่เสนอไปนะครับ
ครับ ครับ
ท่านพันตรีทรงพลคิดว่าจะเอาชนะตรงนี้ให้ตำรวจจับได้โดยไม่ปลอดภัยได้โดยโดยปลอดภัย
ครับ
และไม่เป็นอันตรายได้ไงฮะ
ครับคือจุดจุดสำคัญเนี่ยรถคำว่ารถซิ่ง
ครับ
ต้องเร็วถูกไหมครับเร็วมอเตอร์ไซค์วิ่งเร็ว
อืม อืม
แต่อันตรายที่สุดเพราะมอเตอร์ไซค์นี้ทุกคนทราบอาการทรงตัวไม่ดีเลยเขามีคำพูดตลกตลกเด็กน้ำหมากะลาทรายล้มทั้งนั้น
ครับ พอมีสองล้อ เด็กน้ำหมากะลาทราย
อ่านี่คืออันตรายของมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ
อ่าถ้าโดนสิ่งเหล่านี้รับรองล้มหมดอ่าอาจจะเติมน้ำมันเครื่องลงไปนิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
การแก้ปัญหารถซิ่งยากที่สุดตรงที่ว่าคนที่ขับรถซิ่งนั้นเป็นเด็ก
ครับ
วัยรุ่น
อืม
ไม่ใช่โจร
ครับ
นะฮะเราเพียงแค่ต้องการสั่งสอนให้หลาบจำ
อืม
นะให้กลับตัวให้อะไรก็แล้วแต่มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นแต่เขาไม่ใช่คนร้ายที่เราจะไปทำให้เขาบาดเจ็บล้มตายไม่ได้
ครับ
ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ก็เล่นเอาไม้วิ่งไล่ตีอย่างที่เรียนให้ทราบ <laughs> หรือกระโดดถีบหรืออะไรซึ่งทำให้เด็กพลาดเด็กตายได้หรือตำรวจก็ตายได้เพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบอุปกรณ์ตัวกลางที่จะเชื่อมให้สองฝ่ายเนี่ยแก้ปัญหากันได้
ครับ อืม
โดยเอาไม่เอาชีวิตของใครเลย
ครับ
อ่ะมันก็เกิดตัวนี้ขึ้นมาแต่ปัญหาคือว่าอย่างที่หนึ่งที่ต้องการคืออะไรรู้ไหมครับอิเล็กทรอนิกส์ที่ยิงพ่นคลื่นจะไปที่เครื่องแล้วให้เครื่องดับทำไม่ได้
อืม ครับ
เรื่องมันใหญ่มาก
อืม
อันที่สองก็คือว่าทำยังไงความเร็วจะลดลง
ครับ
ยางต้องแบนก่อน
อืม
นะฮะแต่ถ้ายางแบนบางคนก็บอกอ่ะถ้าเราระเบิดทำไง
อืม
คนตายเหมือนกันล้มเริ่มบาดเจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงก็ได้ให้ยางรั่วไม่ใช่ยางแตก
อืม อืม
เลยเป็นที่มาของอุปกรณ์ซิ่งสั่งลา
อืม
หน้าที่ของมันไม่ใช่เจาะยาง
ครับ
บาดยางให้เป็นรอย แล้วลมก็จะออกแล้วจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งระยะทางระยะหนึ่งจึงจะแบนแล้วไปต่อไม่ได้
อืม นี่กว่าจะสำเร็จตัวนี้ใช้เส้น
โอ้โหใช้เวลานานครับ
ยางนี่ประมาณสักกี่เส้นนะฮะ
เอ่อหลายร้อยเส้นนะครับแล้วไม่ใช่หมายความมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเดียวนะต้องขนาด
แสดงว่าเริ่มเริ่มต้นนี่คือว่าพอเจาะปุ๊บระเบิดตุ้มอย่างนี้แหละ
ต่างๆ ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะอาอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการเจาะแล้วมันติดยางยางมันจะพลิกติดยางนิดนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่า อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ถูกแก้ไขมาอย่างละเอียด
แสดงว่าองศาในการทิ่ม
องศาสำคัญความยาวสำคัญ
ความยาว
อ่าแล้วหน้ากว้างสำคัญ
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะสำคัญสัมพันธ์กันหมดกว่าจะได้มาแล้วต้องเลือกมอเตอร์ไซค์หลายๆชนิดคนขับหลายๆอย่าง
ครับ อืม
แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ซิ่งจริงๆก็เอามานะฮะไปให้ตำรวจพามา
ครับ
<laughs> ก็ได้เบี้ยเลี้ยงกันเปลี่ยนยางให้อันที่สองมอเตอร์ไซค์ลูกน้องในโรงงานนี่โอ้โหสี่สิบห้าสิบคันเลยมันมันยินดีเพราะได้เปลี่ยนยางใหม่
อ่า
นะฮะอันที่สามก็มอเตอร์ไซค์ตามตามที่วินมอเตอร์ไซค์
แสดงว่าเกณฑ์ลูกน้องก่อน
หมดแล้วครับมอเตอร์ไซค์ตำรวจก็โดน
<laughs> ลองวิ่งขับผ่านไปสิ
อ่าใช่
อ่า
เราก็ทำกันจนกระทั่งได้ตัวนี้มาดูมันง่ายแต่จริงกว่าจะง่ายมันยากเหลือเกิน
อ่า ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ได้ตัวซิ่งสั่งลามาและจุดสำคัญคือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันพุ่งเหมือนงูฉกออกไปเร็วมากและต้องกลับเร็ว
อืม ครับ
เพราะบางทีต้องเลือกเป้าฮะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ซิ่งผ่านไปสิบคันมอเตอร์ไซค์ดีกำลังมาเนี่ยแล้วคุณต้องหดให้มันทัน
อ่า
ไม่ใช่จะเล่นค้างไว้เลยมอเตอร์ไซค์เอ้ยอะไรเหยียบบทใช่ไหมครับ
<laughs> ใครมันก็เหยียบมันไม่ได้
ครับแล้วต้องไปได้ด้วยมอเตอร์ไซค์
ครับ
เช่นตำรวจสายตรวจยกไปได้เลยน้ำหนักต้องเบาขนาดต้องกระทัดรัด
อืม น้ำหนักกี่กิโลครับ
ประมาณ หกเจ็ด กิโลเท่านั้นแหละ
หกเจ็ดกิโล
ครับแล้วจุดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องใช้คนน้อยๆอาอาจจะคนสองคนได้แล้วที่เหลือก็ไปรอนู่นนะฮะห้าหกสิบเมตรนู่น
อืม ครับ เอสสักครู่นี้บอกว่าแหมเรื่องนี้ได้ทำกันมานานแล้ว
ครับ
ทำไมไม่มีใครสนใจฮะ
ตำรวจซื้อไปประมาณสักเกือบประมาณสองร้อยชุดได้
ครับ
อ่าแล้วเราให้ฟรีไปเป็นร้อย <laughs> ที่ไม่ใช้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับคือสภ.ไหนมีปัญหาแล้วก็ผู้กำกับเขาจำเป็นต้องแก้ปัญหาเขาก็ออกทุนส่วนตัวกัน
ครับ อืม
นะฮะจนกระทั่งท่านปัจจุบันเนี่ยถึงจะซื้อแจก
ครับ
นะฮะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ต้องเรียนไว้เลยว่าคือปัญหาที่ตำรวจปฏิบัติเจอจริงๆ
อืม
ผมเป็นกตตลอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นทำไมไม่บูมฮะเครื่องเนี้ยทั้งที่เราผลิตมานานแล้ว
ใช่ฮะที่ไม่บูมก็เพราะว่าก็ไม่แก้ปัญหากันจริงจังแบบท่านอดุล
คือจับไปนอนอ่ะคือเอาเอาเครื่องกลไกตัวนี้เอาไปตั้งไว้ที่โรงพัก
ครับ อ๋อเขาเขาแก้ปัญหากันฮะจับได้ได้หลายร้อยคันแต่เกิดปัญหาตัวหนึ่ง
ครับ
ก็คือ ลูกน้องไม่อยากให้ใช้
เพราะว่า
เพราะว่าจับทีได้ร้อยสองร้อยคันเนี่ยเวลายกสิครับเรื่องใหญ่
อ๋อหมายความว่าเครื่องนี้พอเวลาไปใช้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ เขาบอกผู้กำกับไปยกเองที่ไม่ไหว
คือมันคือรถมอเตอร์ไซค์นี่ไปไม่ได้ละขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยต้องยกขึ้นปิกอัพอย่างเดียว
ต้องเอายกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถอ๋อ
ครับแล้วขอโทษ ขณะผมทดลองยกกับลูกน้องสองสามคนเนี่ยสองสามพันก็หมดแรงแล้วครับ
ครับ
นี่ยกกันเป็นร้อยแล้วสายตรวจมีกี่คนเองที่ตั้งด่านที่ที่จะสกัดจับพวกนี้
อืม ครับอืม
เขาบอกยกกับพวก ร่วมร่วมกตัญญูพวกอะไรเขาบอกยกกันค่อนคืนเลยครับ
ครับ
หมดเรี่ยวหมดแรงไม่ต้องตามกัน
<laughs> ตรงนี้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผบตรท่านเนี้ยท่านจะปราบจริงจังเนี่ยนอกจากจะซื้อสิ่งอย่างลาแล้วเนี่ยกรุณาซื้อไอ้ห้อยเล็กๆติดรถสายตรวจด้วยจะได้ช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถ
อืม ครับ เพื่อไปยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถ อืม
ไม่งั้นตำรวจไม่อยากใช้
ครับ
ฮะนี่ถามตำรวจจริงๆเลยทำไมเนี่ยก็จับได้เยอะดีเนี่ย
ครับ
ไม่ไหวครับยาย
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าการสาธิตวิธีการเหยียบซิ่งสั่งลายแล้วจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่จะทำให้รถสะบัดหรือไม่เราลองไปดูและคุยกับคนขับดูนะครับตอนนี้เราจะลองคุยกับคนขับดูนะครับว่าเมื่อขับสิ่งกีดขวางที่เป็นเหล็กแหลมๆทิ่มไปที่ล้อแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะรถสะบัดไหม
ไม่ครับไม่สบายครับเหมือนเราวิ่งผ่านลูกระนาดเล็กๆไปลูกนึงครับครับผม
เล็กๆกึกๆเลย
ตึกๆไปขนาดนี้ครับ
ถ้าหากว่าให้ตัวเองเอารถไปเนี่ยคิดว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนหลังจาก
อ่า
ผ่านเครื่องกีดขวางตรงนี้ไปแล้ว
ครับ ประมาณสักถ้าได้เต็มที่ประมาณสักสามร้อยเมตรได้ครับ
ครับ
ลมน่าน่าจะหมดแล้วเกิดการสะบัดคงจะวิ่งต่อไปไม่ได้แล้วครับประมาณ
อ๋อลมลมหน้ากับลมหลังนี่คือ